สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาให้ดู ท่อ ID ที่ว่าเราจะถอดมาล้างของรถ กระบะนะครับอันนี้ของผมเป็น Isuzu 1.9 ครับ อันนี้ผมถอดมาล้าง อันนี้คือผมได้อุด EGR มาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีคราบดำแต่ว่าดีมันไม่มีเขม่า เท่าไหร่นะครับ แต่นี้คือผมถอดออกมาล้างเฉยๆ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆท่านไหน ยังไม่ได้อุด EGR ก็ลองถอดมาล้างดูนะครับ เพื่อที่ว่าเรามาทำความสะอาด เพื่อไม่ให้มันตันแล้วทำให้ลูกสูบมันเหนียวนะครับ เรามาล้างทำความสะอาดเพื่อที่ว่า จะได้ให้มันใหม่เหมือนเดิมนะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากถอดออกมาดูหน่อยนะครับ ถ้ารักโลกแต่ว่าเราก็ต้องรักรถเราด้วยเราถอดออก ตอนนี้ก็ทำการล้างแล้วนะครับ แต่ผมล้างไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่นี่ ล้างท่อ ไอดี ไอเสียนะครับ
จักจะไปห่มเขาห่มวันใดล่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายตอนประกอบให้ดูอีกทีนะครับ ผมก็ล้างแบบฟ้าวๆ ก็จะสะอาดหน่อยนึงครับเป็นขาวๆหน่อยนึงครับ แต่ก่อนดำเมี่ยมเลย อันนี้เราก็ทำการประกอบคืนนะครับ ขันน็อตเข้าคืนเหมือนเดิมครับ หลังจากถอดออกมาล้างแล้ว ถ้าใครไม่เคยรื้อมันก็จะยากๆหน่อยนะครับน็อตก็ประมาณ10เป็น10ตัว ส่วนน็อตตรงนี้ ก็จะขันยากหน่อยนะครับ เพราะมันอยู่ใต้เครื่องครับ ต้องแย่ๆเอานิ้วแย่ๆหน่อยครับ ต่อไปเป็นการขันน็อตยึด เข้ากับเครื่องเหมือนเดิมนะครับ
ทำเองไม่มีเครื่องมือที่ดี
<laughs> อันนี้เครื่องมือตามมีตามเกิดนะครับ อันนี้ให้ จะเรียกว่าน้าก็ใช่นะครับ ก็เป็น ลูกพี่ลูกน้องกันครับเป็นจะว่าเป็นน้านั่นแหละถ้าเรียกน้าน่าจะถูก ให้แกทำให้ครับ
อันไหนพอทำได้เราก็ทำไป
พื้นที่มันจะจำกัดหน่อยนะครับ ถ้าคนแบบไม่เคยทำมันก็จะยากอยู่ อันนี้คือขัน อันนี้ขันยากหน่อยนึงนะครับ มันอยู่ใต้ท่อน้ำเครื่อง ต้องใช้ตัวยาวหน่อย ได้ปะ นี่กำลังขันเข้านะครับ มัน 2-3 ขั้นตอนนะครับ อันนี้ทำการเช็ดหน่อยครับ
ผีเสื้อมา ผีเสื้อ
ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวนี้นะครับ ตัวลิ้นผีเสื้อนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ นี่ทำการสวม ท่อไอดีคืนนะครับ
ไขควงมา
ไขควง เราก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อตที่ว่ารัดท่อนะครับ แต่เราต้องใจเย็นหน่อยเพราะว่าพื้นที่ ใช้สอยมันมีจำกัด นะครับขันน็อต ที่ขันน็อตนะครับ ไปแล้วก็มาใส่ ท่อยางไอดีนะครับ ขันจนมันตึงมือนะครับตัวนี้ ต่อไปก็มาขันตัวด้านในนะครับอีกฝั่งหนึ่ง